ซึ่งวันนี้นะคะก็จะมาพูดเกี่ยวกับ National Tsing Hua University International Bachelor Program ค่ะ หรือที่รู้จักกันใน IBP นะคะ ก็ส่วนของคอนเทนต์นะคะ ก็จะมีอยู่ สี่ อย่างด้วยกัน ก็คือ หนึ่ง รายละเอียดของมหาวิทยาลัย สอง เอกสารที่ต้องใช้ค่ะ และ สาม คือวิธีการสมัครเข้ามหาวิทยาลัยนี้ในแผนกนี้นะคะ และอันสุดท้ายก็คือเวลาสัมภาษณ์เจอคำถามแบบไหน ควรจะตอบแบบไหนอะไรแบบนี้ค่ะ งั้นเรามาเริ่มด้วยข้อมูลของมหาลัยเกี่ยวกับโปรแกรมนี้กันก่อนนะคะ ก็โปรแกรมนี้ก็แบ่งออกเป็นสองกลุ่ม กลุ่ม A กับกลุ่ม B ค่ะ ก็ตามตามที่เห็นเลยนะคะว่ากลุ่ม A ก็คือจะเรียนเป็นภาษาจีน ส่วนกลุ่ม B ก็คือจะเรียนเป็นภาษาอังกฤษค่ะ ที่กลุ่ม A ก็คือเหมือนที่รู้นะคะ ก็คือเรียนแบบเรียนว่าเรียนภาษาจีนเลยอะค่ะ สอง ปี แล้วอีก สอง ปีก็ค่อยเลือกว่าจะแบบไป deep understanding เกี่ยวกับภาษาจีนหรือเปล่า แล้วก็ หรือไม่ก็อาจจะสามารถเลือกเป็นเรียน สาขาอื่นหรือคณะอื่นก็ได้ค่ะ ส่วนของกลุ่ม B ก็คือจะสอนเป็นภาษาอังกฤษล้วนเลยค่ะ ก็คือ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยที่เป็นภาษาอังกฤษ ก็จะมีให้เลือกอยู่ สาม คณะด้วยกันค่ะ ก็คือจะเป็นเกี่ยวกับธุรกิจ management เลย หรือเป็นอันที่สองก็เป็น electrical engineering and computer science ส่วนอย่างสุดท้ายก็คือ engineering technology ก็คือเป็นเหมือนแบบให้เรียน สี่ ปีที่เรียนนะคะ ก็คือจะมีสอนภาษาจีนด้วย แต่ว่า ทุกการเรียนการสอนจะสอนเป็นภาษาอังกฤษ ก็คือเราสามารถเรียนภาษาจีนและ เเวลาเรียนก็คือเรียนภาษาอังกฤษค่ะ ก็คือได้ทั้งสองภาษาเลย แล้วก็ถ้าอยากหาข้อมูลเพิ่มเติมเกี่ยวกับหลักสูตรของคณะคณะนี้หรือโปรแกรม international โปรแกรมนี้ค่ะ สามารถไปดูในเว็บก็ได้เลยนะคะ ก็คือจะเป็นแบบนี้เลย อันนี้ก็จะเป็นเว็บมหาลัยนะคะสำหรับ Bachelor Degree นะคะ ก็คือเวลาเราจะดูเราก็ไปที่ curriculum เนาะ แล้วก็อันนี้ก็จะเป็นหน้าของตาเวลาเรากด curriculum กลุ่ม A กลุ่ม B ก็คืออยู่ในแบบ ใน curriculum หมดเลยเกี่ยวกับรายละเอียดว่า สี่ ปีนี้ก็เรียนอะไรบ้าง อันนี้ก็ของกลุ่ม A ค่ะ ก็เขาจะอธิบายเลย ส่วนต่อไปก็เป็นกลุ่ม B ในคณะนี้เขาก็จะบอกชื่อไว้เลยเนาะ ก็จะเห็นเลยตามนั้นนะคะ แล้วก็ถ้าสมมุติเราอยากแบบสนใจคณะนี้เราก็สามารถกด curriculum อีกทีนึง เพื่อจะไปดูเหมือนแบบเนื้อหาว่าสอนอะไรบ้างนะคะ แล้วก็กด หนึ่งหนึ่งศูนย์ นี่ก็จะเป็นตัวอย่างนะว่าแบบ เรียนอะไรบ้างใน สี่ ปีค่ะ ต่อไปก็จะเป็นวิธีการสมัครและเอกสารที่ต้องใช้นะคะ ก็เอกสารที่ต้องใช้มีประมาณ สิบ อย่างด้วยกันค่ะ ก็สามารถแคปเอาไว้เป็นเหมือน checklist เนาะว่าเราอะเตรียมเอกสารครบหรือยัง อย่างแรกก็จะเป็นเหมือนสำเนาพาสปอร์ตค่ะ เป็นอยู่ใน พี ดี เอฟ หรือไม่ก็แบบเป็น พี เอ็น จี ก็ได้ค่ะ ต่อไปก็คือใบจบ high school เนาะ จบมัธยม แต่ว่าส่วนใหญ่ก็ยังไม่จบกัน ก็ให้ใช้เป็นเหมือนใบที่รับรองว่าเรากำลังศึกษาอยู่ใน high school ม หก นะคะ อย่างที่สามก็คือใบเกรดค่ะ ใบเกรดก็คือใช้ ห้า เทอมก่อนก็ได้ถ้ากำลังศึกษาอยู่ แต่ว่าพอเราเหมือนแบบเขาตอบรับเรามาเนาะ เราก็ต้องส่งใบแบบหกเทอมแบบเต็มๆให้เขาค่ะ อย่างที่ สี่ ก็คือ personal statement แล้วก็อันที่ ห้า ก็คือ statement of purpose เดี๋ยวจะอธิบายแบบเต็มๆเลยนะคะ ว่าแตกต่างกันยังไงให้ฟังอีกคลิปหนึ่งนะคะ ต่อไปก็จะเป็นเหมือน recommendation letter นะคะ ซึ่งอันเนี้ยเขาให้ขอ สอง ฉบับจากครู สอง คนเลยนะคะ ก็คือเราต้องแบบไปทาบทามครูก่อนว่าแบบเขาแบบโอเคไหมที่จะเขียน recommend ให้เรานะ แล้วก็เดี๋ยวเวลาสมัครเดี๋ยวเราต้องเดี๋ยวต้องบอกค่ะว่าเขาไม่ได้ให้เราส่งกระดาษไปเอง แต่ว่าเขาจะขออีเมลครู แล้วเขาก็คือให้ครูอะค่ะ ส่งจดหมายอันเนี้ยแบบเองนะคะ แล้วก็อย่างต่อไปก็จะเป็นเอ่อเป็นเอ่อ language certificate ถ้าเกิดสมมติไปกลุ่ม A อะค่ะ ก็ต้องเป็นเหมือนเอ่อสอบภาษาจีนเนาะแบบ certificate ของภาษาจีน แต่ถ้าเป็นของแบบไปกลุ่ม B อย่างเงี้ยค่ะ ก็คือต้องใช้พวก ไอ เอล TOEFL TOEIC อะไรอย่างนี้นะคะ แต่ว่าตัวเลเองอะค่ะ ก็คือใช้ตัว ไอ เอล เนาะ เพราะว่าสามารถยื่นที่ไทยอะไรอย่างงี้ก็ได้ด้วยเหมือนกัน ก็คือเราก็เลยยื่น ไอ เอล แล้วก็ minimum score ที่เขารับก็คือ หกจุดศูนย์ ค่ะ เราก็เลยยื่นตัวนั้นไปเลยให้เขา ตัวเลค่ะ มี ไอ เอล ก็คือ เจ็ดจุดศูนย์ เนาะ แล้วก็ยื่นให้เขาไปเลย อันต่อไปเอกสารที่ต้องใช้อันที่ แปด ค่ะ ก็คือ additional supporting documents ก็จะเป็นพวก เอส เอ ที ก็ได้ พวกเอ่อเอ่อ portfolio อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ถ้ามีนะคะ ก็คือให้เขาไปเลย แล้วก็ด้วยตัวเลก็คือส่ง เอส เอ ที ให้เขาค่ะ พอดีไปสอบมาก็ได้ หนึ่งพันสามร้อยสิบ ก็เคยส่งให้เขาไปดูด้วยค่ะ ก็คือถ้าเราแบบมีคะแนนอะไรดีๆ ก็ส่งไปให้เขาให้เขาดูสักหน่อย เหมือนแบบเพื่อจะได้เป็นเหมือนอีกเอกสารที่สามารถโน้มน้าวเขาให้เขาเลือกเราอะค่ะ แล้วก็อีกสองอย่างนะคะ สองอย่างสุดท้ายแล้วก็จะมี financial certificate แล้วก็ declaration form ค่ะ สองอันเนี้ยค่ะ ก็คือมีอันนึงที่อันที่เก้าค่ะ ก็คือเราต้องไปขอกับธนาคารเนาะ ก็จะเป็นเอกสารเหมือนแบบเงินในบัญชีของแม่ของผู้ปกครองเราว่ามีอยู่เท่าไหร่แล้ว ก็คือจะมีเหมือนจำนวนเเงินห้ามน้อยกว่า ไม่แน่ใจว่าเท่าไหร่นะคะ ก็เดี๋ยวจะมีเอกสารตัวเต็มเดี๋ยวแนบไว้ให้อีกทีนึง แล้วก็อันที่สิบก็จะเป็นแบบฟอร์มที่ทางมหาลัยต้องการให้เราเซ็นเพื่อรับทราบค่ะ และเดี๋ยวพวกที่จริงแล้วเวลาสมัครอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ทางมหาลัยเขาจะเหมือนมีguideline document มาให้เลย ก็คือแบบประมาณสิบกว่าหน้านะคะ เดี๋ยวจะมีแนบไว้ลิงก์ไว้ให้ใต้คลิป ก็เดี๋ยวจะเล่าประสบการณ์นะคะ ว่าแบบเอ่อตอนก่อนสัมภาษณ์เนี่ยเราเจอเราแบบได้อีเมลหรือได้เอ่อเตรียมอะไรมาบ้าง ก็คือเราอะได้ส่งใบสมัครผ่านทางออนไลน์นะคะทำเองไม่มีเอเจนซี่เลยทำเองหมดเลยนะคะ แล้วก็ส่งไปค่ะ แล้วก็เหมือนผ่านมาประมาณเดือนกว่าอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็มีอีเมลตัวหนึ่งขึ้นมาว่าเออถ้าอันนี้ก็คือมีการกำลังเลือกคนอยู่ว่าเออใครที่จะได้สัมภาษณ์บ้าง เขาบอกว่าถ้าไม่ได้อีเมลตอบกลับอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็คือถือว่าเราไม่ผ่าน ไม่ผ่านไปถึงรอบสัมภาษณ์อะไรอย่างนี้ เราก็เลยแบบจะได้ไหมนะอะไรอย่างนี้ค่ะ แล้วก็ เราก็คือพูดง่ายๆก็คือรออีเมลตอบกลับมาว่าแบบมีอีเมลกลับมาไหม สรุปแล้ววัน วันนั้นนะคะ วันที่เขาบอกว่าเขาจะตอบกลับมา ก็คือมีอีเมลตอบกลับมาว่าเราอะได้สัมภาษณ์นะ ได้สัมภาษณ์ในเวลานี้เวลานี้ก็คือแบบดีใจมาก ก็คือตอนสัมภาษณ์อะค่ะ ก็ไม่ได้ถ่ายวิดีโอมาเนาะว่าเราสัมภาษณ์ยังไงต้องทำอะไรบ้าง เดี๋ยวจะเล่าให้ฟังว่าเจออะไรบ้างนั่นก็แล้วกันแทนที่จะแบบโชว์รูปไม่มีเลยจริงๆ ก็คือเขาให้ใช้เป็น Google Meeting นะคะ เข้าไป พอเข้าไปเขาจะมีเหมือน instruction บอกนะว่า เออ รออยู่ในห้องนี้แป๊บนึง แล้วเดี๋ยวพอทางเหมือนผู้สัมภาษณ์คนก่อนหน้าสัมภาษณ์เสร็จเมื่อไหร่ เขาจะส่งลิงก์อีกลิงก์หนึ่งมาให้เราเข้าไปนะคะ ก็เราก็เลยรอ รอสักพักไม่นานมาก เขาก็มีส่งลิงก์มาให้เราแล้ว เราก็เลยกดลิงก์เข้าไป ต้องเปิดกล้องนะคะ เปิดกล้องเปิดเสียงค่ะ ก็เราก็ทำตามที่เขาบอกทุกอย่างเลย ก็เข้าไป เข้าไปปุ๊บ มีกรรมการสี่คน ไม่ใช่สี่ค่ะ ขอโทษ มีกรรมการสามคนค่ะ มีผู้ชายหนึ่ง ผู้หญิงสอง แล้วก็ส่วนของคำถามที่เขาถามนะคะ ก็จะถามจากพวก personal statement แล้วก็ statement of purpose ที่เราเขียนไป แล้วก็เกรดที่เรายื่นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็ additional document พวกนั้นนะคะ ก็คือเขาจะมาถามหมดเลย อย่างตัวเลอะค่ะ ยื่น พวก แซด อะไรอย่างงี้ไปด้วยใช่ไหมคะ เขาก็จะถามเลยว่ารู้ใช่ไหมว่า แซด เป็นของแบบทางอเมริกาอะไรอย่างงี้ แล้วก็บอกว่าเออเรารู้ แต่ว่าแบบเขาก็แบบเขาก็ดูไม่ได้ติดใจอะไรมาก ก็เลยไม่แน่ใจว่า <laughs> มันเป็นอะไรหรือเปล่า แต่ก็คิดว่าไม่น่าไม่น่าเสียหายนะคะ ถ้าแบบคนที่มีก็ควรยื่น แล้วก็เราไม่ได้ยื่นเอ่อพวกแบบ portfolio เท่าไหร่ เราก็เลยแบบ ไม่ได้มีให้ถามเยอะหรือเปล่าก็ไม่แน่ใจ แล้วก็ เขาก็คืออ่านพวกแบบอ่าน personal ของเราจริงๆอะค่ะ พวก essay ที่เราเขียนให้เขา แล้วเหมือนว่าเราก็เหมือนแบบบอกเลยนะว่าเรามีทำโปรเจกต์อะไรมาบ้าง เขาก็จะถามเกี่ยวกับโปรเจกต์ด้วยนะคะ แล้วก็ถามแบบคำถามที่เราจำได้ก็จะมีประมาณว่า เออเนี่ย คุณเหมือนมีพี่น้องหรือมีเพื่อนที่อยู่ที่นี่หรือเปล่าที่ไต้หวัน เราก็ตอบไปเลยค่ะ มั่นใจเหมือนแบบเราไม่มี เราไม่มี connection อะไรเลยที่ไต้หวัน อะไรอย่างเงี้ย แล้วเขาแบบ เราไม่คิดหรอกว่าแบบจะแบบเขาถามมาว่าแบบไม่คิดหรอกว่าจะมี culture shock เราก็บอกว่า เออ มันก็ต้องมีบ้าง แต่เราคิดว่าเราปรับตัวได้ง่าย อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็จะมีคำถามอะไรอย่างนี้ แล้วก็ที่จำได้ก็คือว่า เขาก็จะถามเลยนะคะว่า เออ ทำไมถึงเลือกที่เรียนที่นี่ ไม่แบบไม่เลือกเรียนที่อื่น ก็จะมีคำถามประมาณนี้เท่าที่จำได้นะคะ แต่ว่าถ้าจะถ้านึกอะไรออกก็เดี๋ยวจะมาใส่ในที่คอมเมนต์ก็แล้วกันค่ะ ส่วนใครมีคำถามหรืออะไรอย่างเงี้ยของ ก็คอมเมนต์ไว้ใต้คลิปนี้ก็ได้ค่ะ เดี๋ยวจะมาค่อยๆตอบนะคะ แล้วก็คลิปนี้ก็จบกันไปเพียงเท่านี้นะคะ ขอบคุณมากๆเลย แล้วก็ใครมีคำถามหรือว่าอยากให้ทำคลิปแนวไหนก็คอมเมนต์บอกได้เลยนะคะ แค่นี้นะคะ ถ้าชอบกดไลค์หรือ subscribe ให้หน่อยก็ได้นะคะ ขอบคุณค่ะ บ๊ายบายค่ะ สวัสดีค่ะ